สวัสดีครับวันนี้จะพามาดูวิธีการเปลี่ยนสายไฟ เป็นสายไฟหินเจียฮะหรือลูกหมูฮะ ซื้อมาเปลี่ยนใหม่อันเดิมมันขาดหมดแล้วเห็นไหม รอยต่อมันโคตรเยอะเลย มันพับไปพับมาอยู่นะกลัวมันอันตรายเดี๋ยวกลัวไอเนี่ยมันขาดนะฮะ เดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนใหม่ครับ ก่อนอื่นเลยก็ใส่ปลั๊กตัวก่อน ปลั๊กเสียบเสียก่อนฮะ สายตัวใหม่เนี่ยผมซื้อมามันมีขนาดโตกว่าไอตัวเก่ามันนิดเดียวนะ มีขนาดโตกว่าตัวเก่านิดเดียวฮะ ไม่เป็นไรใช้ได้เหมือนกันนะ ปลั๊กเนี่ยเป็นของวีน่า ใช่นะฮะปลั๊กวีน่าครับ เป็นปลั๊กที่มีคุณภาพ เป็นอย่างดีนะตัวนี้ใช้ดีมากครับยี่ห้อนี้ ปลั๊กวีน่า สายพวกนี้มันจะแข็งแรงครับเพื่อนๆแข็งแรงเวลาเราเอาไปใช้งานเนี่ย มันจะใช้งานดีฮะ รีดออกมาแบบนี้ นี่ฮะ ก่อนอื่นก็ตัดไอ้ตัวนี้ก่อนนะ กรีดปอกมันออกก่อนนะเพื่อนๆ หลังจากนั้น เราก็ปอกตรงนี้พอดีผมปอกเลยไอ้ตัวนี้นะฮะ พอปอกเลยปุ๊บ ตัวอันเนี้ย พอดีผมปอกเลยฮะ มันไปโดนสายไฟด้านใน ทำให้สายไฟมันขาดครับ เนี่ยมันมีรอยปอกหินทองแดงเลยฮะ ไม่เป็นไรครับเราตัด ผ่าเข้าไปแบบนี้ก็ได้ครับเพื่อนๆหลังจากนั้นก็ดึงฮะดึงออก ดึงออก ดึงแรงๆเลยครับเพื่อนๆ ของใหม่มันก็จะแน่นหน่อยนะ หลังจากนั้นก็ปาดออกครับ ชึบ ฝั่งนี้ก็ปาดออก ชึบ ใช้คีมในการปอกครับ คีมพวกนี้มันจะปอกง่ายนะ เป็นคีมตัดเหล็กแล้วก็ปอกสายไฟง่ายๆ แล้วก็ม้วนครับม้วนแบบนี้เลยฮะ หลังจากนั้น เราก็สอดเข้ามาแบบนี้ ถ้าหากมันสอดยากเราขันออกเลยฮะ สามารถทำเองได้ที่บ้านครับง่ายๆ แต่เวลาทำก็ต้องให้มันละเอียดนะฮะงานพวกนี้ ไม่ใช่ใส่เข้าไปพอ มันอยู่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวสายมันหลวมมันขาดขึ้นมา มันช็อตนะฮะไม่คุ้มนะฮะ ชึบ แล้วก็ขันเข้าไปให้มันแน่นครับ ขันอัดให้มันแน่นเลยฮะ แน่นมากๆฮะ ไอตัวนี้ เราปาดออกเลยครับ ส่วนเศษที่เหลือเนี่ยฮะปาดออกเลยฮะ ปาดทิ้งเลย ตัดออกครับแบบนี้ ต่อไปตรงนี้ ก็คลายน็อตออกมาครับ ชึบ หลังจากนั้นก็เอาสายไฟเนี่ยไปม้วนใส่ ไอตัวน็อต เนี่ยฮะม้วนแบบนี้ เนี่ยม้วนเขาแบบนี้เลยนะฮะ หลังจากนั้นก็ใช้ไอตัวนี้ บิดเลย นี่ฮะให้มันเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นก็เอาไปขันใส่ตัวปลั๊ก ขันใส่ตัวปลั๊กได้เลยฮะ ถ้าหากทำเป็นตะขอแบบนี้เนี่ยมันจะแน่นเยียกเลย สายไฟมันจะไม่หลุดนะ ถ้าหากเราเอาเสียบเข้าเฉยๆเนี่ยสายไฟมันมีโอกาสหลวมมีโอกาสหลุด แต่ถ้าหากทำแบบนี้เนี่ยแน่นอย่างหนาตาช้าง คันบีบเข้าไปแบบนี้เลย ต่อไปเศษของมันเนี่ยเราต้องตัดออกนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมันมาโดน ฝั่งนี้มันมีโอกาส เราก็ตัดออกครับอย่าให้มันเหลือ ตัดออกให้มันสั้นที่สุดครับหลังจากนั้นก็จัดเรียบให้มันเรียบร้อยเนี่ยครับ ต่อไป เราก็ นำปลั๊กมาเสียบ ชึบ นำฝามาประกอบครับ ต่อไป มาขันน็อตตรงนี้ออกมันมีน็อตอยู่2ตัว เป็นสกรู ไขควงหัวแฉกครับ2ตัวฮะ เปลี่ยนเองง่ายๆครับพวกนี้ไม่ยากครับ ไอ้ตัวนี้ก็ตัดทิ้งเลยนะนี่ฮะ สายไฟเนี่ยสามารถขายเป็นของเก่าได้ฮะ แต่ต้องเก็บสะสมไปขายเยอะๆนะ ไอ้ตรงนี้ก็แกะออกมาฮะ
สวดเดี๋ยวไปสวดเดี๋ยวว่าอีล่ะ
ไอเนี้ยมันเป็นสวิตช์นะครับตรงนี้เนี่ยฮะมันมีสวิตช์อยู่ เดี๋ยวผมลองงัดออกก่อนดูว่ามันจะออกไหม ถ้ามันไม่ออกเราก็ต้องมา เอาตัวนี้ออกก่อนนะ สวิตช์ off กับ on ครับ แล้วก็ดึงออกเนี่ยฮะ มันติดน็อตไอ้ตรงนี้จริงๆครับเพื่อนๆ หลังจากนั้นก็ดึงออกมา สายไฟของมันก็ไม่มีอะไรมากครับมีแค่นี้เองนี่ฮะ มีแค่นี้เองสายไฟของมัน ต่อไปเราก็ ต้องดูนะนี่ฮะสายไฟอันเก่ามันไปตรงไหนเราก็ใส่ไปตรงนั้น เดี๋ยวเราคลายตรงนี้ออกก่อน นับตรงนี้ ขันให้มันหลวมๆก็พอนะ หรือใครจะถอดออกเลยก็ได้ เอา นี่ฮะถอดออกแบบนี้เลย ตรงนี้จะเป็นไขควงหัวแฉกนะฮะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตัดทิ้งเลยครับเพื่อนๆ การตัดเนี่ยตัดไอ้ ตรงสายนี่นะ แล้วค่อยเชื่อมเอาแล้วค่อยเชื่อมบัดกรีเอาฮะ ถ้าหากใครมีหางปลาตัวนี้ใหม่ก็ใส่ตัวใหม่เลยก็ได้ครับง่ายดี
มาแต่ไส
ต่อไปไอ้ตรงนี้ก็มันมีน็อตแฉกหัวแฉกนะตัวเล็กๆเอ้ไม่ใช่หัวแฉกหัวแบนตัวเล็กๆ เป็นไขควงแบนนะ ไขควงแบนตัวเล็กๆครับ ตัวนี้ก็ออกมาเรียบร้อยฮะ การปอกนะเนี่ยฮะบิดแล้วก็ดันบิดแล้วก็ดันค่อยๆนะค่อยๆ มันจะเข้าไปง่ายๆแล้วก็มันจะไม่โดนสายไฟสองเส้นนี้ด้วยฮะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยฮะ ชึบ หลังจากนั้น เราก็ ปอกสายไฟเนี่ยออก ชึบ ปอกออกเลยฮะ ตัวนี้ก็ปอกออกเลย ชึบ ต่อไปก็นำ สายไฟมาบัดกรี ก่อนอื่นต้องวัดระยะก่อนนะวัดระยะสายไฟก่อน ว่ามันพอดีไหมเนี่ยฮะ มันพอดีกันหรือเปล่านะฮะเราต้องวัดนะครับ ถ้าหากสายมันขาดมันเกินยังไงเราก็ต้องตัด เนี่ยแบบนี้คือพอดีเป๊ะเลย ต่อไป เราก็บัดกรีได้ครับ ส่วนตรงนี้ก็ใช้ ข้อต่อ เราตัดให้มันสั้นครับตัวนี้มันยาวเกิน นี่ครับตัดให้มันสั้นแล้วค่อยใส่เข้าไปแบบนี้ ตัวนี้ก็ตัดให้มันสั้น ใส่ตัวนี้เข้าไป ปลอกต้องเอา2ชั้นนะฮะเพื่อความแข็งแรง แบบนี้เลย แล้วก็บัดกรีนะฮะบัดกรีให้เรียบร้อย ไอ้ตัวนี้มันสั้นเกินไปแล้วก็ตัดให้มันยาวแบบนี้ แล้วก็ม้วนสายไฟนะฮะม้วนแบบนี้ แล้วก็บัดกรีฮะ ไอ้ตรงปลายนี่เห็นไหมมันโดนความร้อน เราก็ใช้คัตเตอร์จิ้มออกครับ คัตเตอร์ตัดออก เชิบหลังจากนั้นก็ดันเข้าไปฮะ ดันเข้าไปหุ้มไปตรงที่เราเชื่อมเนี่ยฮะ ก็ใช้ไฟแช็กในการจุด ไฟแช็กจุดเลย เราต้องใส่สองชั้นนะครับ เพื่อความแข็งแรง แล้วก็ความหนาของมันมันจะได้ไม่ถลอกง่าย ส่วนสายอีกฝั่งหนึ่ง เราใส่ตรงนี้ ไอ้สายตัวนี้มันแบนหมดแล้ว นี่ฮะมันแบนแล้วตัวนี้ แต่ผมไม่ได้เปลี่ยนนะ หรือถ้าหากใครจะเปลี่ยนเลยก็ได้ฮะ มันจะได้ถอดออกมาทีเดียวครับ ขันเข้าไปให้มันแน่นฮะ อีกสายหนึ่งเนี่ยขันให้แน่นเลย ที่ผมลืมใส่อันนึงเนี่ย ลืมใส่ไอ้ตัวนี้ ดูไม่เป็นไรฮะ ผมตัดอันนี้ออกแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยว ทำแบบนี้เลย นี่ฮะใส่เข้าไป ชึบ แล้วก็ขันตัวล็อกสายให้แน่นนะฮะ ขันให้แน่นเสร็จปุ๊บ เราก็มาประกอบใส่ตรงนี้เลย จริงๆแล้วเนี่ย เราต้อง ใส่อันนี้ก่อนนะ แต่มันอันนี้แหละลืมใส่ไม่เป็นไรครับ เราถอดอันนี้ออกมา ใส่ใหม่ก็ได้ครับ ใส่เข้าไปแบบนี้เลย ชึบ ใส่เข้าไปแบบนี้นะ เนี่ยใส่แบบนี้จะง่ายครับการจัดตำแหน่งสายมันจะง่าย ถ้าใส่เข้าไปแบบนี้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน แล้วเราค่อยดันในตัวนี้เข้ามา
หลายๆน่ะ
เนี่ยมันมีเศษไอ้พวกนี้เราต้องเขี่ยออกด้วยเนี่ย
แล้วเลย ตื่นมองก็แล้วเลยตื่นมองแล้วก็แล้วแล้วคือว่า โอ้โห ป่านนี้พอกินเนาะเขามาบ่กี่คนหรอกมัน
ไหว มันเราสี่ เบา
เอา
เลิกกินแล้วหันไปเลย
เนี่ยฮะใส่เข้าไปแบบนี้ฮะ แล้วก็ขันน็อตให้แน่นครับ เอาเท้ามานะฮะเพราะว่ามันทำงานไม่ถนัดครับ
มันเรามันผูก
ต้องเอาเท้ามาช่วยดันด้วยฮะ ใช้ให้เป็นประโยชน์ครับ ขันให้แน่นเลยฮะ น็อตตัวเล็กๆ ตัวบางๆนะ เป็นเบอร์ 14ฮะ แล้วก็ขันเข้าไป
หัวดีนะ
ขันให้พอตึงๆก็พอนะไอ้ตัวนี้ ใช้คีมจับก็ได้
เกิดกระพงเราก็มาก็หมู่แล้ว
สายซื้อมาใหม่2 เมตรนะครับเพื่อนๆ ก็จะมีบางคนถามว่าทำไมไม่เอาอันเนี้ย ขยับเข้ามาด้านในอีกเนี่ยไอตัวปลอกสีขาวๆไอสีดำๆเนี่ย ก็ไม่นะฮะ ก็ใส่ไปแบบนี้แหละครับเพื่อนๆ ถ้าหากมันขาดเราก็ค่อยทำใหม่ก็ได้ เอาง่ายๆคือขี้เกียจนะ <laughs> ไม่ได้วัดตั้งแต่ที่แรก ชึบ เรียบร้อย ส่วนในตัวนี้ เราก็ใช้ เทปมาพัน เรียบร้อยครับ ต่อไปเดี๋ยวเทสให้ดูนะ เสียบปลั๊กนะ เรียบร้อยครับ สายผมซื้อมา2 เมตรครับสาย แต่ก่อนใช้สายประมาณเมตรเดียว มันสั้นเกินไปครับ แล้วก็มันขาดด้วย